อ่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มในเกมที่ สอง กันเลยมาดูการ draft ban กันสักนิดหนึ่งฮะคราวนี้ทางด้านของ EVOS Esports นะครับอยู่ทางด้านของฝั่ง Blue Team ครับ แล้วแบนก่อนแบน ที เอฟ เองฮะ ส่วนทางด้านของ MC Mercenary ครับ แบนสวนมาเป็นทางด้านของรูเซียนครับออราฟซิกแล้วก็ทางด้านของกากัสแล้วก็คามิลฮะฟิโอล่าหลุดแบนครับ
ใช่ครับแต่ EVOS หยิบตัวนี้ให้เขาครับเซียนครับลีซินของวอร์ดัสครับ
อืม
โอ้ my god นะครับ ผมไม่คิดว่าใครที่จะไม่เลสแบนลีซินเขานะ
อ่ะก็ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงวอร์ดัสก็ก็ก็คือลีซิน แต่ว่าลีซิน first pick ก็ก็ดูแปลกๆในในในณช่วงตอนนี้หรือเปล่า
เออมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับให้ความสำคัญกับการเขาเรียกว่าซ่อน pick role อื่นตำแหน่งอื่นหรือเปล่า อ่าลีซินยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นป่าที่เล่นได้เลยแบบเนี้ย
อ่า
ให้ความสำคัญกับแชมป์อื่นหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าตอนนี้มาเป็นไคสะหนึ่งตัวกับกาลิโอครับเซียน
แต่ผมสงสัย MC Mercenary มากเลยครับว่าหยิบฟิโอล่ากับทางด้านของอาคาริมาพร้อมกัน มาเลยทำให้เรารู้ว่าอาคาริเนี่ยไปไหนแน่นอน
อืม
อืม
หรือจะเป็น
มัน มัน
เอ๊ะเป็นฟิโอล่าป่าไหม
ฟิโอล่าป่าไหม ฟิโอล่าป่าไหมอ่าก็ยังได้อยู่นะถ้าเปิด
หรือว่าจะเป็น
เจโฟ
อ่า
ฮะถ้าเปิด เจ โฟ ครับจบแล้วครับ ที่เราคิดกันเมื่อกี้นี้
โอ้จินนะครับ
ไคซากับทางด้านของกาลิโอครับนะฮะจิน
โอ้
อื
แล้วกลายเป็นว่า
ม
โอ้โห โดน EVOS เอาหนักเหมือนกันครับ ผมคิดว่าตอนแรกจะเป็นกาลิโอของ จี โฟร์ แล้วมาเลี้ยวเอาโอเลียนาครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้เป็นกาลิโอ support เอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ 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 เอ๊ะโซน่ากาลิโอ
กาลิโอ top เหรอครับ
กาลิโอบารอนป่ะครับกาลิโอบารอนหรือเปล่าครับ
เออกาลิโอเลน เลนโซโล่หรือเปล่า แล้วสุดท้าย กดเซราฟีนออกมาครับ โอ้โห เกมนี้
เซราฟีนจิน เซราฟีนจินจะไปเจอกับทางด้านของไคสะโซน่า
อืม จังหวะ passive ติด root ก็ถือว่าน่าสนใจครับเซียน
โอ้
อ่ะ แต่ว่าทางทีมงานหลังบ้านบอกเดี๋ยวเราขออนุญาตจะรีห้องกันนิดนึง
อ่าน่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่
เหมือนจะมีการ
อ่าฮะ
มีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวรอ
ใช่
แล้วกันรีห้องหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้ว โอ้โห ถ้าเป็นเซราฟีนจินนี่หนักอยู่เหมือนกันนะ
เซราฟีนจิน อืม ถ้าในเรื่องของระยะเรื่องของการ poke อะโอเคหนัก คุมเลนดี แต่ถ้าเป็นโซน่าจริง ผมว่าโซน่าเอาอยู่นะ โซน่ากับไคสะเนี่ย คือมันมันก็ฆ่ายากครับ ถ้าโซน่าตั้งใจที่จะไม่สู้เลยยืนข้างหลังอย่างเดียวแล้ว แล้วฮิวนำเลย แล้วให้ไคสะ
อ่า แล้วปล่อย อ่าปล่อยไคสะฟาร์ม
เคลียร์เลนอย่างเดียว
ฟาใช่ ปล่อยไคสะฟาร์มเสมอไปเรื่อยๆ สุดท้ายจะกลายเป็นว่าเซราฟีนกับจินเอที่ดาฟมาไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ากลายเป็นจินกับเซราฟีนเองที่บังคับตัวเองว่าต้องกดดันเอา tower ให้ได้ หรือต้องฆ่าให้ได้ ซึ่งค่อนข้างที่จะยาก
อืม แต่ต้องเราดูกันนะว่าเมื่อกี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหาด้านทางเทคนิคหรือเปล่าที่หลุดออกมาเป็นโซน่าตัวสุดท้ายแต่ พอเรามองไปเมื่อกี้แล้วพอเป็นโอเลียนากับตัวของกาลิโอนะครับสถิติมันจะ เอ
อืม
เลนบนมันจะค่อนข้างค่อนข้างหนักเลยนะ เพราะว่าไปเจอ matchup เลนฟิโอล่าจะเหนื่อยหรือเปล่า หรือถ้าเจตนาเอากาลิโอไปแบบ
อื ม
swap ไปชนเลนอากาลินี่ก็ถือว่าพอได้ครับ แล้วก็เอาโอลิไปฟาร์มเสมอกับฟิโอล่าอะไรแบบเนี้ย
ยากอยู่นะ มันก็ดูแปลกๆนะ โอลิก็จะเดินแบบเดินแปลกๆเลยนะ
ใช่นะครับ เพราะว่าจริงๆถ้า คือคือต้องบอกว่าเขาเรียกว่ายังไงอะคือถ้าเอาเอากาลิโอไปเจอฟิโอล่านี่กาลิโอมีโอกาสโดนโซโล่แน่นอนครับ เพราะว่าริโพสมันหลบได้ทุกอย่างของกาลิโอเลยอะคุณตัวคุณมา
แล้วกาลิโอเองก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรที่จะสามารถที่แบบว่าสวนแล้วพลิกฆ่าได้ด้วย
ใช่ คุณจะโดนฟิโอล่า kite จนยับอะนะครับ แต่กลับกันเนี่ยถ้าเอาโอเลียนามาเพื่อเจตนาเสมอเลนอะมันพอมันมันพอเป็นไปได้ทางทฤษฎีไงเออเราพูดกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกาลิโอเองก็รับมือกับอากาลิพอได้
แต่อย่าลืมนะโอเลนาโอเลนาตอนนี้นุจี้ครับเอาโอเลนาตอนนี้แรกๆก็ไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ
เออใช่ครับเซียนอาจจะแบบแค่มาเคลียร์ wave อย่างเดียวเลยเจตนาคือปาบอลใส่
อืม
ใส่ minion อย่างเดียวรัวๆไปเลยเพื่อให้เลนมันเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเราต้องรอดูกันเมื่อกี้อาจจะแบบ
อ่าแล้วยุคสมัยนี้ ยุคสมัยที่มานาหายากด้วย
จะเป็นยังไงอะเนาะ
โอเลน่าเองก็นอกจากที่จะเบาลงแล้วก็ยังต้องพึ่งของมานาอีก ต้องหาของมานามาออกอีก
อ่าจะเป็นต้อง จำเป็นต้องมี tear พูดอย่างนี้ดีกว่าจำเป็นต้องมี
อืม
tear สักหนึ่งชิ้นน่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือให้พวกเราสองคนคิดลึกกันไปเองแหละครับนะฮะ
ตังก็หายไป
เพราะว่า
อ่าสุดท้ายเขาจะเปลี่ยนก็ได้เนาะเราไม่รู้ว่า
เขาอาจเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้ เออ แต่เรามักมักจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับนักพากย์ก็คือ เมื่อเราเห็น draft อะไรที่มันน่าสนใจแล้ว เราก็จะฮู้ฮ่าฮู้ฮ่ากันอย่างนี้นั่นแหละ
อ่าเราก็เขาจะเชื่อว่าเราจะเกิดการฟุ้งซ่านครับเซียนเราจะคิดไปเรื่อยนะครับเราจะไม่รู้จะยังไงเราจะพยายามผสมจินตนาการ
<chuckles>
combo ในหัวของเรา เพื่อถ่ายทอดออกมาให้ผู้ชมได้ได้ได้รับทราบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอรอดูอย่างที่เราบอกว่าเขาจะมีเปลี่ยนดับสุดท้ายผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่โซน่าก็ได้
ครับ
อาจจะเป็นตัวอื่นหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมกำลังแล่นอยู่แล้วว่าไอ้ตัวที่มีปัญหามันเป็นตัวโซน่าหรือมันเป็นตัวอื่น
อืม
อืม
ผมว่า pick สุดท้ายมันจะเป็นราคาหรือเปล่าว่าจริงๆคู่ของจินกับเซราฟินก็แอบแพ้การโถมหนักๆเหมือนกัน ถ้าเขาโดนเปิดก่อนนะครับแบบไม่ทันได้จ่าย skill อะไรแบบนี้นะ
โอ้แต่ถ้าเกิดเป็นราคานกับไคสะ ถ้าไม่นับในเรื่องของ skill play แล้วนะครับ ก็ก็หนักอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรสวนเลยนะ
อืมก็ต้องพึ่งเขาเรียกว่าพึ่งวาดัสเยอะเลย ถ้าวาดัสเกมนี้มาก็คือมาแน่นอนนะครับ
อืม
ราคากับรีเซนเป็นคู่หูที่เดินในช่วงต้นเกมเก่งอยู่แล้วด้วยนะฮะ ผมเมื่อกี้ผมแอบคิดว่าเออถ้ามันเป็นลูเซียนมันจะดีกว่าหรือเปล่านะนะครับ
ลูเซียนโดนแบนนี่
อ่า
ใช่ใช่ลูเซียนลูเซียนโดนแบนลูเซียนโดนแบน
อ๋อโดนแบน pick สุดท้ายโดนแบน pick สุดท้ายของ
อ่า
เอ็ม ซี Mercenary อ่าผมแอบ
อืม
ย้อนเวลาไปดูมาละ
ผมว่าลูลูลูเซียนไม่น่าจะปล่อยออกมาครับตอนนี้ครับเพราะว่าเดอะคัลลิงนี่เกินโอ้โหผมนึกว่าล็อกบัตเตอร์มันมันมันแรงมากแรงแรงแบบอืมเคลียร์คลิปก็ได้อ่ะเคลียร์คนก็ได้
ใช่นะครับแล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างที่แบบคือการการออก item เพื่อเพิ่ม damage จากคาริงมันออกได้หลายทางนะครับออกเพิ่ม damage ตรงๆออกเพิ่ม
อื ม
attack speed อะไรเงี้ยซึ่งทั้ง attack speed ทั้ง attack ตรงๆมันก็เหมาะกับลูเซียนทั้งนั้นเลยมันกลายเป็นว่าตัวนี้ก็เลยเฉิดฉายในช่วงนี้นะครับ
อืม วันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับพรุ่งนี้นะคุณต้องติดตามดูการแข่งขันนะผมว่าลูเซียนยิ่งไม่ได้เห็นนะเพราะว่าของคีมาใหม่เยอะเหลือเกินแหมลูเซียนนี่ยิ้มแน่นอน
ใช่แล้วเป็นแบบประเภทลูเซียนบิวแบบพวกลักไก่ Statikk Shiv แล้วก็คีชิ้นที่สองให้มันการันตีคีออกมาจากจากการ item สองชิ้นเนี่ยลูเซียนจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีก
อืม
นะครับอ่าเดี๋ยวเรารอกันสักนิดหนึ่ง
มันก็ลุ้นครับ เราก็ลุ้นนะครับเราก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยก่อนนะฮะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับตั้งภาคหน้าใหม่นะครับรักกันน้อยแต่รักกันนานนะฮะ
ครับผม ครับ ผมด้วยครับอ่า
นะฮะ แหม
อ่าเราต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจากคู่นี้เนี่ยเรายังมีอีกกันถึงสี่คู่เลยครับเซียนก็ผมว่าอย่างที่เซียนบอกผมแหละเที่ยงคืนวันนี้นะครับ <laughs> ยาวแน่นอนเลย
ไม่ถึง ไม่ถึง
นะเรายังมี
คุณดูแต่ละเกม
Arctic Fox กับ เดบิวต์บุรีรัมย์กับ King of Gamer โอ้โหคู่สามนี่แบบผมอยากจะขีดเส้นใต้ไฮไลท์เลยนะครับทีมใหญ่เจอกันครับเซียนบุรีรัมย์กับ King of Gamer ครับนะฮะ
ผมกลับตื่นเต้นกับคู่ที่สอง
โอ้ Arctic Fox กับเดบิวต์ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าสไตล์ของทั้งสองคู่เนี้ยค่อนข้างที่จะ aggressive ทั้งคู่ผมว่าน่าจะได้ใจคนดูอืม
ผมว่าเลนล่างนี่ลุกเป็นไฟอ่ะผมว่าทั้งทั้งสองทีมนี้คือเลนล่าง
อืม
support เดือดทั้งคู่นะครับแล้วก็คู่ที่สี่เป็น EVOS ครับผมเจอกับ Third Party นี่ก็น่าดูนะครับแล้วคู่ที่ห้า Diamond Dog ที่ไต่มาจากรอบคัดเลือกจะมาเจอกับ Invade นะครับทีมเก่าประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์นะฮะ
เราคุยเรื่อง meta กันตอนนี้สักหน่อยไหมผมมองว่า meta ตอนนี้
ได้
fighter มันแข็งแกร่งมากพอ fighter มันแข็งแกร่งมากมันเลยทำให้เอ่อบุคคลที่เหนือมนุษย์นั่นคือ pro player เนี่ยยิ่งทำให้ความเร็วในการแข่งขันน่ะมันรวดเร็วยิ่งขึ้น
อ่าจังหวะเกมเร็วขึ้นเพราะตัวพวกนี้มันถึงจุดของมันได้เก่งเร็วไวขึ้นจากจากความสามารถของ pro player อ่ะจากการฟาร์มจากการอยู่เลนตัวเก่งๆอย่างเรเนตันเนี่ยที่ที่ฮิตกันมากๆเนี่ย
อ่า
เพราะว่าคนที่เขาเล่นเก่งมากๆเขาสามารถดึงศักยภาพของมันออกมาได้เร็วกว่าคนปกติใช่ไหมอันนี้คือที่เซียนจะบอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันเลยทำให้ผมมองว่า ไม่ถึงเที่ยงคืนหรอก ช่วงนี้น่าจะจบไว แต่จบไวในที่นี้คือจบไวแบบ ไม่ได้หายใจหายคอกันนะครับ คุณเนลจี้คือทุก moment ของวินาทีมีการกระทำตลอดเวลา
อืม อ่า มีพายกระซิบเราบอกว่า
เอาละครับเราไม่ต้องนั่งเคียงกันต่อไปละ
draft มาแล้วเราจะได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะฮะอ่ะมาอีกหนึ่งครั้งครับผมแบนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดู
แบนเหมือนเดิมแบนเหมือนเดิม
draft phase กันใหม่ครับน่าจะ
เปิดพิกเหมือนเดิม อ่า ลีซินเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวเรามาใช่ครับมาดูกันว่าตัวสุดท้ายเมื่อกี้ที่มีปัญหาเรื่องการหยิบตัวเป็นตัวอะไรนะครับอ้าวมาครับไล่มาเหมือนเดิมเลย
แต่ผมยังงง ผมยังงงสองตัวนี้อยู่นะ ที่เปิดมาเป็นฟิโอล่ากับอาคาริโอเคฟิโอล่ามันอาจจะ flex หรืออาจจะเปลี่ยนไปเป็น jungle ได้ตามที่เราคุยกันนะครับเลเกตอนกับทางด้านของกาลิโอโผล่มา อ้าว ไม่ใช่ เจ โฟร์ ครับ
อ่า
ไม่ใช่ เจโฟร์ ถ้าถ้ามันถ้ามันแล้วอ่ะ อ่า นะฮะ ก็จะเป็นหลังอาคาริเนี่ยเป็นซาย่ากับราคา ซึ่งตรงเนี้ย make sense ละ เราเรายังแบบมีตั้งคำถามสงสัยได้ว่าฟิโอล่ามันคือมันจะไปไหน แต่เมื่อกี้เนี่ยที่ผิดพลาดอ่ะมันเป็น เจ โฟร์ มาเลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ การพลิกอย่างนี้มันออกมาไม่คุ้มอ่ะฮะอันนี้โอเค make sense ละ อาริครับ คุณเนิร์ฟจี้
ใช่ครับแล้วโหถ้าเป็นอาลีเนี่ยคือกลายเป็นว่า EVOS เหมือนจะบังคับให้ตัวเองต้องทำด้วยเหมือนกันนะอาลีเป็นจริงๆเป็น mage ที่ต้องทำเกมนะครับแล้วกลายเป็นว่าแต่ว่าถามว่าเขาทำได้ไหมว่าทำได้เพราะเขามีไอ้นี่ไงมีมีฮีโร่
อืม
enchant ของกาลิโอช่วยเลเน็กหรือว่าลีซินอยู่นะครับแล้วเลนก้าครับว้าว
อืม อืม
โอ้โหตอนแรกผมจะคิดว่าเขาจะน่าจะต้องการ ซี ซี หรือเปล่านะแต่เกมนี้ไม่เลยครับซีเกมนี้ก็โยน ซี ซี ทิ้งไปใส่ damage เข้ามาแทนอากาลีกับเลนก้าครับต้องมีใครสักคนของ EVOS ตายจากการโดน burst พร้อมกันแน่นอนนะครับ
ไม่เลือกที่จะเป็นฝ่ายรับครับ เลือกที่จะเป็นฝ่ายรุกทั้งคู่ แต่ผมมองว่าอาริอาจจะไม่ต้องเป็นต้อง ต้องเป็นคนเปิดรีบ charm เสมอไปนะครับ มีเพื่อนล่อให้ก่อน คือมีโอกาสที่จะ charm ง่ายๆได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลีซินเปิดก่อนหรือว่าเลกาตันเปิดก่อนนะครับ หรือแม้ว่าทั้งเอาตัวเองเปิดเข้าไปแล้วมีทางด้านของกาลิโอเข้าไป save แล้วก็สามารถที่จะหนีออกมาได้
อ่าใช่นะครับแล้วแบบ
อืม
item แบบคู่บุญเนี่ยพวก Stasis อย่างเงี้ยจะทำให้แบบอาอาลีสามารถแบบเล่นเสี่ยงได้อะเดินแบบ Spirit Rush เข้าไป charm กด Stasis หลบอะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะเรามารอดูกันเกมกันครับเกมนี้เกมที่สองครับระหว่าง เอ็ม ซี Mercenary กับ EVOS Esports ครับ
อีกความน่าสนใจครับก็คือทางด้านของ Miracle ครับที่เล่นกาลิโอเลือกที่จะเอา Font of Light มาครับตอนนี้ support หลายๆตัวนิยมใช้ rune ตัวนี้มากนะครับเพราะว่านอกจากที่จะฮิวตัวเองแล้ว คือปกติฮิวเพื่อนแต่ก็ต้องตีแล้วไม่ได้ฮิวตัวเองอะไรอย่างนี้คราวนี้ก็คือใช้ skill ก็ได้กันหมดนะฮะ
อ่า โอ้แต่รอบนี้ลิสใช้มาเป็น Summon Alley ครับเซียน ค่อนข้าง คือคือมันดีได้เรื่องของโบนัสชิลนะ Summon Alley นะครับ แล้วก็ได้เรื่องของโบกด้วย อาจจะเข้ามากับการ buff ใหม่ของท่าหนึ่งนะครับ
อืมแต่ผมก็มองว่าท่าหนึ่งเนี่ยก็ยังลูกผีลูกคนอยู่ดีนะ
เออความจริงความจริงอาจจะเห็น
คือ
Font of Light ซะเยอะนะ เอาจริงๆแล้วราคาในเกมแข่งครับ ไม่ก็เป็นแบบพวกแบบ After Shock ไปเลยอะไรเงี้ย
Aftershock ไปเลยเพื่อให้เพื่อให้ตัวเองอึดไปเลย
โยกหนึ่งทีเมื่อกี้แต่ว่าเลนบอลทูสเต็ปเจ็บอยู่ครับ แล้วทิปเปอร์หันมาตีคืนเลนล่างก็มี trade กันอยู่เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างเดินออกมาครับมิราเคิลโดน burst หายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือดเดินออกมาฮะ
จะยกต้องคิดดีๆนะครับเขามี Shield of Duran นะฮะเขาเรียกไปคุยได้นะครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าราคาเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ซีซีหนักๆอยู่เหมือนกันนะ ตัวเขาพิ้วจริงครับ แต่ค่อนข้างเป็นมีอาการแพ้ซีซีหนักๆเหมือนกันครับแพ้แบบลีโอน่าแพ้ กาลิโอในพวกนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
เลือดจางครับนะฮะเป็นตัวเลือดน้อยฮะ
แล้วยกอีกหนึ่งทีแล้วท้อนโดนแล้วเดินเดินออกโอ้โหนึกว่าจะหันไปใส่ครับมิราเคิลก็เดินออกมาเหมือนกันฮะ
การที่คุณกระโดดเข้าไปเนี่ยคุณต้องคิดนะครับมี อ่ามีทางด้านของพายุนะฮะมีมี Wind of War แล้วก็มีทางด้านของอีกเทียนเลน เหมือนเหมือนพุ่งเข้าไปหา skill ครับ จากตอนแรกที่เป็นจินกับทางด้านของเซราฟีนที่เรามองดูว่ากดกดเลนพอมาเป็นคู่นี้ปุ๊บเนี่ยโดน skill เข้าไปเยอะๆอ่ะแล้วโดนนะ
โอ้ แล้วโดนอย่างนี้โอ้โห first blood ทันที ตายสนิทแน่นอนครับชีออฟดูลาดึงไว้พร้อมกับเบิร์ดอีกเทนเลนแบบเต็มข้อมีวาดัตด้วยนะครับลีซิน แล้วอาลิมาจากทางด้านข้างครับแล้ว
หลังบ้านนะ
โอ้โหแต่ว่ามันติดมินเนี่ยนอยู่ครับแล้วแฟดตามไปชามได้แล้วเพื่อนเติม damage อีกปิดเรียบร้อยอ้าวแหละ ไทสามันจะเกิดเกินนี่ครับเกมนี้เซียน ทิวเดหันมากระโดดซับเชาะตายเรียบร้อยครับเอาคืนไปได้หนึ่งศพ แต่ย่าหมดครับเจ้าเหมียวคืนสู่ป่า
ผมมองว่าตอนนี้เลนก้าค่อนข้างที่จะ build damage หนักๆเหมือนเดิมไม่เก่งแล้วนะครับ เพราะงั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ
อืม
damage ในช่วงของต้นเกมคือไม่ได้รุนแรงเหมือนสมัยแรกที่ออกมา
อ่ามัน แต่เลนบนมีปัญหากดลิฟต์โพสไปไม่พอครับทิปเปอร์ปาดไปใช้ประสบการณ์ความเก่าครับปาดหน้าไป
ดูกันด้วยทรงตาเปล่า อย่าไปยุ่งกับเขาครับตอนมีอันติฮะ เอาลงยากจริงๆครับ
ครับผมแต่ว่าเรเน่ขอต้องเจอกับเลนกาสับเฉาะขอแค่เคลียร์ wave ครับมารับ wave แทนเพื่อนสักหน่อย
เมื่อกี้มันเห็นมิราเคิลกาลิโอจะออกมาเป็นทางด้านของ อ่า รองเท้าวิ่งไวนะครับชื่ออะไรนะครับกอเลียสป่ะครับ กอเลียส
อ๋อไอชาร์จกอเดียนเลยเหรอครับโอ้จริงด้วยครับเอามาวิ่งไล่ชิออฟทูรานครับ
ใช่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  ใช่ครับกดกันดื้อๆครับวิ่งเข้าไปดื้อๆฮะ
อ่า ชาร์จรอได้เลยกดชาร์จกดรองเท้าวิ่งใส่นะครับ เคลียร์ vision ตรงนี้ครับอีกประมาณ
เอาแล้วนี่วันอะไรครับมังกรไฟตัวแรกแล้วฮะ
<chuckles> อีกประมาณไม่กี่วิมังกรจะเกิดตัวแรกแล้วเป็นมังกรไฟครับ EVOS ไม่รีบเปิดครับเอามิราเคิลไปยืนตรงกลางเลเน็กเหมือนได้กลิ่นแปลกๆเลยเดินตัดออกมา นี่ไงครับกลิ่นแมวป่าครับ อยู่ตรงนี้โอ้ยแต่เขาไม่ได้มาแค่สองครับเซียน
เอาเห็นอย่างนี้
เขาเอาเพื่อนมาด้วยไปแล้วครับควิกเน็ตตรงนี้โดนชามยกไปอีกหนึ่งทีโดนกด แกนชาเลนเรียบร้อยครับ กระเป๋าหนังจระเข้ แต่ก็เป็นโอกาสให้ EVOS ได้มังกรตัวแรกฮะพร้อมกับโค้ชพิกเกอร์เลตหรือเปล่า ไม่ได้ครับเป็นตัวของ เอ ซี เมอร์เซอรี่เรียกป้อมแรกไปฮะเทกันไปครับอีกคนละหนึ่งป้อมพร้อมกับมังกรไฟที่ EVOS ได้
ต่อครับต่อครับไม่งั้นไม่คุ้มฮะ
โอ้แต่เขาไปต่อฮะ
ต่อครับ
ใช่ครับต้องได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่น่าจะพลาดครับ
ต้องได้ครับไม่ได้ไม่คุ้มฮะ
แล้วเลเน็กไปเกี่ยวไว้หนึ่งกดโดมินัสมามีอีโรเอนทรานออกได้ไหมตรงนี้ ไปชามไม่โดนครับกดเฟเจอร์ต่อแปดโอ้โหทองสวยงามลีซินตาม
อ่ะไม่โดนครับ
damage ต่อแล้วเรียบร้อยเลยครับ
เหมือนจะคุ้มนะครับได้สองป้อมแต่ต้องยอมรับครับว่าทางด้านของคอมแชมเปี้ยนของ
โอ้โอ้โอ้ป้อมกลางครับ
EVOS ไล่เก่งมากๆครับตรงกลางเอาไม่ได้แน่นอนครับถ้าเอานี่บอกเลยฮะว่าต้องเสียสละคนเพิ่มเติม
แล้วก็เป็นสเปซให้เลเน็กได้ตีป้อมฟรีที่ด้านบนครับแล้ว EVOS ก็เลยไปทำข้างบนต่อครับ
คือผมมองว่า เอ็ม ซี Mercenary เนี่ยน่าจะคิดว่าบวกตรงๆกันที่มังกรไฟไม่รอดแน่นอนครับเลย
เอารถเตะ ปะไปเลยละกันเรียบร้อยครับโดน solo kill เลย
เออช่วงนี้หลวงพี่ไม่ได้บิณฑบาตนะครับ ดูหลวงพี่หิวเหลือเกิน
โอ้โหจัดใจจ่ายแฟดเลยครับแล้วเตะติดกำแพงไปครับเบิร์ตตายไปแบบ one shot เพราะเขาออกโยมูโคตเบรกครับเซียน เป็นลีซินสไตล์วอร์ดัตอะลีซิน damage แบบล้น
ฮะ เอามาไล่ครับ เอามาไล่
ๆครับผม
ก็อย่างที่เราเห็นครับเมื่อกี้นี้หลังจากที่ได้มังกรไฟซึ่งเขาไม่คิดจะบวกอยู่แล้วพอเขาคิดไม่ไม่คิดจะบวกเนี่ยทางด้านวอร์นัสก็เลยอาจจะคิดว่าเอ้าถ้างั้น
โอ้ โห
เราต้องการการเคลื่อนที่เร็วเพิ่มเติมเพื่อไล่ฆ่าหรือเปล่า
อ่า แล้ว Rift Herald ครับแลกกับ โอ้โหแต่เกมนี้ เอ็ม ซี Mercenary รีบมากกับการเก็บ turret จริงๆครับเซียนตอนนี้คือไถบ้าน EVOS โล่งโจ้งไปหมดเลยครับทั้งบนทั้งล่าง
ผมมองว่า เอ็ม ซี Mercenary น่าจะอยากเล่น ฟิโอล่าครับ split push เลยพยายามทำ map เนี่ย ให้มันได้เปรียบไว้ก่อน นะ
อ่าทำให้มันโล่งๆมีที่ให้ไล่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราดูตัว split push ของ EVOS แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลกตอนเอง คือถ้ามันหนึ่งหนึ่งกับฟิโอล่ามันอาจจะดู โอเค อาจจะดูสูสี แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าป่าของ เอ็ม ซี Mercenary อ่ะเป็นเลนก้า เพราะงั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปช่วยฟิโอล่าได้ตลอดเวลา
ใช่นะครับแล้วพอมาเป็นแบบ match up กับ Fiora ด้วยมันถูกบังคับให้อ้องออก Barbet Armor ด้วยมันเลย item จะช้าลงไปอีกหน่อยครับสำหรับ Renek นะ แล้วมากันแบบทื่อๆอย่างที่เซียนบอกครับง้างมากด ชาร์จรอลิฟโพสหลบไปได้สวยแต่เท้าเขาเยอะเหลือเกินครับตรงนี้ถามโดนแล้วก็เรียบร้อยครับ
มีความน่าเกลียดหนึ่งที่เราต้องพูดถึงครับคุณเนฟจี้
ครับผมแล้วก็
นอกจากการวิ่งเร็วเข้าไปดื้อๆเอาตรงเนี้ย
แล้วลีซินล้อหลอกหนึ่งทีเดินออกมาครับอ่ะ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
เจอต่อแล้วครับตีตีเมื่อกี้ว่าไงฮะ
คือเมื่อกี้นี้เนี่ยนอกนอกจากการที่แบบวิ่งเร็วเข้าไปทรอนกันดื้อๆแล้วเนี่ย ยังปล่อยก๊อปไม้ฮะหรือว่าทวินชาโดเข้าไปเกี่ยวก่อนครับ
อ่าน่าจะเป็น enchant ของอาริใช่ไหมครับ Twin Shadow ป่ะ
น่าน่าจะเป็นอาลีนะแต่ทวินชาโดแน่นอนแต่ไม่รู้ของใคร
ใช่แล้วในเน็กมาจากด้านหลังแล้วปาดคอขาดไปเลยครับโอ้โหเวเตอร์สตอม ไม่ทันละครับลิกสไตล์ไปก่อนละฮะ แล้วอากาลิพยายามจะโดน solo queue อยู่ลีซินตามแฟดเตะ Sonic Wave โอ้โหทายากสิบทับสิบ
อันนี้เขาเรียกว่า YouTube Style อ่า
อ่า
แต่ผมงงส่วนหนึ่งนะเขา first pick first pick ทางด้านของลีซินแล้วอ่ะ ใจพอสมควรนะหยิบอาคาลิมาเนี่ย
ใช่มันเป็นตัวที่หาอากาลิเก่งมากเลยนะ แล้วข้างหลังมาใครสัตว์จะเฉิดฉายไหมแต่เขาคุกกันได้ก่อนใครตาแฟดเข้าไปแคตตาตาทำกันเองหรือเปล่าแล้วโดนไล่จากหลังมาแคตตาตาแตกแต่โดนลิฟโพสหลบ damage ไปได้หนึ่งทีแต่ก็ไม่พออยู่ดีครับแล้วว่าดัตกำลังจะเอาต่อครับตามสไตล์โอ้ไม่เอาแล้วนะ
แหมต้องยอมรับครับว่า เกือบทุกเกมเนี่ยซี
โอ้เลนก้ามาครับ
โฟร์ มันสมองจริง
แล้วชามโดนดาว damage พอไหม damage พอไหมทิปเปอร์วิ่งหนีออกมากดโดมินัสอากาลิ ไม่ตามครับเพราะว่า ตัวของเลนก้าเจ็บเกินไปฮะ โอ้โหบวก
damage โถมเป็นชุดๆด้วยนะครับ ตามต่อก็ไม่ดีครับ เพราะว่า skill เกี่ยวของทางด้านของ EVOS นั้นค่อนข้างที่จะคล่องตัวกว่า
คือบวกแบบไม่ให้เวลาเราได้พูดเลยครับเซียนเอาจริงๆ <laughs> เซียนจะพูดอยู่ได้ประมาณแบบสี่คำแล้วก็บวกกันอีกแล้วนะครับ
คนไม่ไม่มี มีอะไรให้ อธิบายไม่ทันจะบวกกันอยู่นั่นแหละ มาดู replay กันสักนิดนึงครับ จังหวะนี้ครับ เนี่ยเราเห็นนะฮะ อ๋ออันนี้ปกติครับอันนี้ในเกมฮะ
อ่าอันนี้คือตัดเข้ามาเกมกันต่อแล้วครับ แล้วเรียบร้อยครับมังกรอีกหนึ่งตัวตกเป็นของ EVOS ครับ การเงิน อืม ไม่ค่อยจะดีครับ เอ็ม ซี Mercenary ถึงแม้ว่า turret ด้านข้างจะไถไปแล้วหมดเรียบร้อยครับ
คือถ้าเป็นทรงปกติอยากจะเล่นแผนนี้เนี่ย ผมมองว่าต้องจับตัวฟิโอล่ายากแล้ว แต่อีโวเนี่ย ผมใช้คำว่าไงดี จะใช้คำว่ารู้มากก็น่าเกลียด ต้องใช้คำว่าประสบการณ์เยอะ
อ่า
อ่า ทวินชาโดครับ ทำให้ทางด้านของฟิโอล่าเองเล่นลำบากครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟิโอล่าหรืออาคาริเองก็ตาม
โอ้โห แล้วเตะแรกกับเลเน็กครับ แล้วดูเลือดเลเน็กทิปเปอร์ไม่ลดเลยครับเซียน แย่แล้วครับ ทูสเต็ปอาการไม่ดีเลยครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของทุนนิยมนะนะจี้
ใช่ครับ แล้วกดลิฟต์นี่ไถไว้ที่เลนบนครับ ตัวเองมาคุมหน้าบารอนอาชอครับ
โอ้แล้วพอฟิโอล่าไม่ได้แยกดันไม่ได้ split push เราเห็นเลยครับว่าทางด้านของเจ้าเลนก้านะครับแทบไม่มีโอกาสที่จะเปิดเลยฮะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้มาแล้วครับ แฟดมาด้วยครับลิสด้วยความหิวโหยกไปก่อนหนึ่งตัว ออกไปที่มิราเคิลครับ แต่มันคือกาลิโอ support ไงล่ะ โดนชามครับ ตัวเองจะตายเองครับลิส แล้วข้างบน ขอไปครับข้างล่างครับ เดเน็กกับลีซินกำลังทำงานครับ บ้านแตกครับอย่างนี้
บังคับต้องเปิดครับ และอีโวตก็รู้ครับ พอเขาจะเปิดก็ไม่ให้เขาเปิดครับ เดินถอยหลังดื้อๆซะอย่างนั้นนะ เมื่อกี้นี้คือ
ใช่ฮะ
เอ็ม ซี Mercenary นี่ตั้งใจว่าจะโถมแล้วนะครับ
ตีตั๋วเปล่าเลยครับอย่างนี้เมื่อกี้กดทั้งตัวของ Quicknet แฟตก็จ่ายไปแล้วครับ เกี่ยวไม่ได้เลยด้วยครับ
เกี่ยวได้กาลิโอครับ
<laughs> กาลิโอมันเป็นไม่ตายด้วยดิครับ มันเป็นกาลิโอแท้งเฉยๆเลยฮะ แล้วมาแบบทื่อๆอีกแล้วครับ วิ่งเข้ามาวางวีนบอลแล้วเดินออกครับ แค่นี้แหละฮะ
ถ้าวิ่งก็น่ากลัวแล้วครับ
<laughs> จริงฮะ แล้วเปิดบารอนชอตรงนี้ เอา จี โฟร์ มายิงคู่มิราเคิลครับ ซี ซี สองอัน ให้วอร์ดัสตีไปกับแคทแต่แล้วถอนโดนก็จริง แต่ว่ามีคนมาจากด้านข้างเป็นเลนก้าครับ อากาลิกำลังจะโดดลงบ่อครับ แล้วไปขโมยแล้วก็โดดสับฉับไปข้างหลัง จี โฟร์ ออกมามีโลนท้ายมาเติมแล้วเลเน็กเข้ากลางไฟ ไปเกี่ยวปูไปซะอย่างนั้น แต่ยังพอไหวอยู่ กดลิปโพสมาดาเมจไม่พอมีตัวของคิลเลอร์อินสติ้งมาแล้วกดตัวทองหลบไปก่อนครับ บัฟเอ็กตัวสลายล่างตายไปอีกหนึ่งคน แล้วแฟดตามขึ้นมาอีกสองแฟดกับตาอีโวแล้วปิดตายไปสี่ตัว
ถ้าย้อนกลับไปดูนะครับ position การยืนเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่า อีโวตรัดกุมมากครับฮะให้สองตัวที่มี ซี ซี หนาๆนะครับ อย่างทางด้านของกาลิโอกับอารินั้นยืนโซนนะครับ คอยกันไม่ให้เข้า ส่วนคนที่หลุดเข้าไปได้นะครับ คุณต้องไปเจอกับเลเกตอนครับ ที่มี ultimate นะฮะ โอ้โห ยังไม่รวมถึงที่เหลือทั้งหมดนะครับ ที่ damage หนักหนาสาหัส พร้อมที่จะสอยให้คุณร่วงได้เมื่อคุณหลุดรอดเข้าไป
ครับผม เรียบร้อยครับ สิบสาม นาที เงินห่าง หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ คู่นี้ EVOS เข้มเหลือเกินครับ สมกับการเป็นตัวเต็งในทัวร์นาเมนต์ Fall Season นี้ฮะ
โอ้แล้วดู ตอกย้ำความได้เปรียบครับกับการออก item นะฮะ ออกทางด้านของโอเมนมาครับ
ครับผม
อ่ากันได้เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟิลล่าเองจะเป็นซาย่าเองเลนก้าด้วย คือชิ้นเดียวอยู่ฮะชิ้นเดียวอยู่จริงๆ
โอ้ จริงครับ อ้าว แล้วตรงนี้เปิดประเด็นมาเชียวดุลานอย่างสวยเลยครับ ลากไปได้สองตัว แต่มีคนกำลังจะตายเหมือนกันสำหรับ EVOS แล้วอาลีพยายามจะดิ้นอยู่แต่ก็ตายลงไปครับ
บ้านบ้านบ้าน บ้าน
แต่อ้าวเรเน็กตีบ้านแล้วกำลังจะแพ้ไฟซะด้วย
บ้าน บ้าน
กระโดดสับกลับเข้ามา มิราเคิลไม่ตาย ขอดีตัวอีกหนึ่งที ลีซินมาปิดงานแล้วบ้านก็แตกด้วย อ้าวแล้ว จบเกมหรือเปล่าเรเน็กขอหิวสักหนึ่งทีเรียบร้อยครับ จบเกมแล้วครับอย่างนี้
โอ้เป็น fight ที่ฉลาดมากครับ fight นี้จะแพ้หรือจะชนะนะครับเขาก็ชนะอยู่ดีนะครับเป็น fight การดึงเอาไว้เพื่อให้ทางด้านของเรเนตอนนั้นได้เล่นนะโอ้สมแล้วครับที่เป็นเต็งนะของทัวร์นาเมนต์ของเรานะครับคุณนจี้
อืมแล้วผลก็คือ ใช่ผลคือชนะไฟด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแพ้นะครับ เมื่อกี้ สี่ห้า ตรงนั้น ชนะนะ แล้วก็วิ่งกลับไปมีเรเน็กสปีดด้วยแล้วจบเลย
เหมือนตอนแรกจะดึงดึงเฉยๆนะแต่บวกไปบวกมาชนะด้วยครับ
อ่าใช่ครับ
โอ้จบไปแล้วครับในคู่แรกของเราครับทางด้านของ EVOS Esports นะครับเจอกับทางด้านของ เอ็ม ซี Mercenary ก็ชนะไป สองศูนย์ นะฮะ EVOS ได้ไป
อ่ะ ครับ มานี่สกอร์สรุปรวมตรงนี้ครับผม ลีซินบอร์ดัสก็คงคงไว้ใจได้จริงๆนะครับ สำหรับลีซินของเขา หกศูนย์หก ครับ เกมนี้ไม่ตายเลยสักตัวนะครับ เรเนตัน
แต่
เจ็ดหนึ่งห้าฮะ
คุณคุณคุณนับจี้คุณคุณให้คุณให้ใครเด่นใน EVOS เกมนี้
ผมให้กาลิโอนะครับ ผมว่าเขาแบบเป็นตัวจุดชนวนที่น่า
ผมให้ ผมให้อาลีจี โฟร์
น่ากลัวมากนะฮะ ใช่ครับ คือเขาจะมาคู่กันอ่ะ
อ่า
คู่นี้เขามาเป็นแบบเป็นแพ็คคู่อ่ะ มีมิราเคิลคือมี จี โฟร์ อ่ะ ผมเห็นจะเป็นจะเป็นภาพนี้ตลอดนะครับ
มิราเคิลจะอยู่แผงหน้าแต่เมื่อเมื่อคุณผ่านมิราเคิลมาได้หรือคุณคิดจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะติด จี โฟร์ ตลอดนะครับหรือแม้กระทั่งจังหวะที่แบบว่ามันจบไปแล้วแล้วคุณจะหนีกลับบ้านได้ก็จะมี
อ่าใช่
จี โฟร์ มาคอยเกี่ยวตลอดคือสกอร์นี้ไม่ได้สกอร์
ใช่แล้วโดยเฉพาะ
mage เลยนะสกอร์ sup ชัดๆเลยครับ จี โฟร์
แล้วคือแล้วพอโดยเฉพาะบิวที่มันเป็นอาลีออกทวินชาโดว์เนี่ยมันการันตีคือชามโดนแน่นอนนะครับ ไอ้บิวนี้เป็นบิวขี้โกงนะแบบหลายคนไม่รู้นะครับ อ่ะ แต่ไปดู Player of the Match ครับ EVOS หกศูนย์หก ฮะ วาดัส ก็ต้องให้เขานะครับสำหรับ
เราต้องให้หลวงพี่เขาอ่าดุดัน
เออ
นะฮะ ก็สมใจอยากครับ เพราะว่าแฟนคลับอยากดูวอลดัสเล่นทางด้านของลีซินเยอะมากๆครับ ได้ออกธุดงค์สักทีนะฮะ
อ่า ครับผม มาโอเคฮะเซียนครับคู่แรกเราจบกันไปแล้วครับแต่เรายังมีคู่ไฮไลท์ที่เซียนแนะนำอยู่ครับระหว่าง
ครับ
Arctic Fox กับ Devil เราสองคนขออนุญาตพักกันสักครู่เดียวพบกับกับเกมที่สองสักครู่เดียวครับผม
สักครู่ครับ